หรอ แล้วมันเขียนเพื่ออะไร
เชิญครับเชิญ ขอดูบัตรนะครับ ตอนที่ท่าน
ครับผม
กล่าวหานี้ เราเห็นอะไรเรา เราอะไรไง
ผมไม่ได้ทำครับ
อืมเราไม่ได้ทำเราเป็นคนทำคนเดียว
ผมทำ
อ๋อ
เราเป็นคนขีดเขียนเนาะ
เขียน ผมที่มีเงินห้าพัน
มีมีเงินเท่าไหร่ตอนนี้
ผมมี ผมมี
มีเท่าไหร่สองพัน
สองพัน
สองพันมีไหม
ติดตัวแค่สองพัน
งั้น
ผมมีแค่นี้
ครับ เนาะงั้นเราก็รับสารภาพเดี๋ยวผมก็จะปรับไปนะคดีนี้ก็พิสูจน์ไปถือว่า ไอ ซี ยู ในอำนาจผมอำนาจเปรียบเทียบปรับได้ อ่ะ ฟังไปแป๊บหนึ่ง โอ้โห งั้นเดี๋ยว ท่าน เกิด นี่ ยังดีที่ ท่านหัวหน้าท่านผู้ช่วยยังใจดีนะเนาะ เงินสองพันบาทครับผม แล้วเดี๋ยวผมเซ็นให้ เดี๋ยวเขียนให้ทีแป๊บนึงนะครับ เงินเข้าหลวงเนาะ
ที่จริงผู้ร้องทุกข์ขอโทษหัวหน้า
เป็นเป็นท่านหัวหน้าครับ
ครับผมเป็นพยาน เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าก็มาเซ็นทีหลังก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ลงมาแต่ว่าเขาอยู่ไม่จับ
คือคือเอาเป็นว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ถึงได้เขียน
ผม ไม่ได้
ไม่ได้
ผมไม่รู้ว่ามันจะ จากนั้นผมลงมาผมก็เลี้ยวพอผ่าครับ พอแล้วก็เออ มันน่าจะเขียนอะไรไว้อะไรสักอย่างไหมแต่เพราะว่าผมไม่รู้อะไรมา
อืม
ก็เลยเขียน
ตอนนั้นพอหันไปเห็น แล้วก็เราขีดเขียนจริง
ครับผม
ก็ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าอะไรเนาะ
ผม
ก็ถือว่า มันมันเป็นความผิดเนาะถ้าพูดง่ายๆก็อยากคือตอนนี้ก็คือเรามามายินยอมมอบตัวนะครับ คือหลักๆตอนนี้เราก็ต้อง ต้องสารภาพว่าเราได้
เดี๋ยวแป๊บตัวเองคิด
ผมได้ขึ้นไปเที่ยวที่กิ่วแม่ปานกับพาแฟนไปนะครับ
อ่า
แล้วผมลงมาผมก็ไม่รู้ว่า มันผมที่ผมคิดนั่นนะขอโทษทุกคนนะครับ
ครับ
ขอบคุณในความรัก ที่มีให้กันเสมอ จะขอเก็บความทรงจำที่ดีตราบนานเท่านาน เพิ่งรู้ว่าความรัก มันช่างมีค่าเหลือเกิน รางวัลไม่ใช่ทุกสิ่ง ที่